ค่ะ
ส่วนเรื่องของแผนฟื้นฟู
ค่ะ
ผมก็ต้องเรียนว่า เหตุผลที่เอาแผนฟื้นฟูขึ้นมาคุยให้ฟังก่อนเนี่ยก็คือว่า ขสมกเนี่ยประสบปัญหามานานแล้ว ผมว่าทุกคนรู้
อืม ค่ะ
เรามีแผนฟื้นฟูมาตั้งแต่ปีห้าถ้าผมจำไม่ผิดห้าหก ห้าเจ็ด
อืม
ต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จสักทีหนึ่ง
อืม
ฉะนั้นปัญหาขสมกมีอยู่หลายเรื่องนะครับ ตั้งแต่หนึ่งรถเก่า
อืม
รถเก่ามาก รถเราอายุเฉลี่ยก็เกิน ยี่สิบ ปี จะมีรถใหม่ก็มีแค่ลดลง
อืม
สี่ร้อยแปดสิบเก้า คันที่เพิ่งออกมาใหม่สองปีนี้ที่เหลือก็ยังเป็นรถเก่า
อืม
สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด คันอยู่
อืม
นี่คือปัญหาเลย เมื่อมีรถเก่ามันก็เกิดปัญหาของการค่าซ่อมแพง
อืม
เสียหายง่าย
อืม
นะครับ มันก็แล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อเป็นรถเก่าเนี่ยมันก็กลายเป็นรถที่เป็นรถโบราณ มันก็เป็นรถที่เป็นรถเอ่อไม่มีรถ
อืม
low floor รถ low floor คือรถชานต่ำ
อืม
ทำไมต้องมีรถชานต่ำ เพราะว่ามันมาดูแลคนสูงอายุ
อ
ดูแลคืนพิการ
ม
ดูแลเด็กที่เดินทางขึ้นรถลำบาก
อืม
ทุกวันนี้ท่านขึ้นรถท่านต้องปีนขึ้นไปสี่บันไดนะสูงนะแต่ถ้าเป็นรถ low floor เดินเข้าไปเลยนะครับ
อืม ใช่ถูก อืมค่ะ
แล้วมันหลังจากนั้นเมื่อมีรถเก่าแล้วมันก็จะเกิดปัญหาเรื่องมลภาวะ
อืม
เพราะเรายังไม่มีรถไฟฟ้า เรายังเป็นรถดีเซลซะส่วนใหญ่
ค่ะ
ซึ่งยังไงมันก็เกิด พี เอ็ม สองจุดห้าแม้ทุกวันนี้ขสมกจะใช้
อืม
บี ยี่สิบ แล้วก็เถอะนะครับเนี่ยเรื่องการเปลี่ยนรถเป็นเรื่องสำคัญในแผนฟื้นฟู เรื่องของการใช้เทคโนโลยีแทนคนก็เป็นเรื่องของความสำคัญในเรื่องการลดต้นทุน
อืม อืม
เรื่องของการปรับเส้นทางเพื่อเกิดให้เส้นทางมันเกิดความกระชับต่อเนื่องได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญของแผนฟื้นฟู
อืม
เรื่องของการเก็บ
ค่ะ
สามสิบ บาทเพื่อเชื่อมต่อทั้งวัน ก็เป็นการลดภาระของ ประชาชน
อืม
คือคิดง่ายๆนะครับ ปัจจุบันนี้ถ้าเราขึ้นรถแอร์เนี่ยนะครับ
อืม
ไม่ต่ำกว่า สิบสาม บาทเริ่มต้น
ค่ะ
นะครับ ถึง ยี่สิบห้า ยี่สิบหก บาท
อืม
ถ้าคนขึ้น สิบห้า บาท สองครั้งก็ สามสิบ แล้วครับ แต่เราเก็บไป
อืม
สามสิบ ทั้งวันเนี่ยมันถูกกว่าอยู่แล้วนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็เรื่องหนี้สินของขสมกด้วย ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นการปรับปรุงขสมกทั้งหมดนะครับ ถ้าเราจะเล่าแผนฟื้นฟูคงใช้เวลานาน เอากรอบคร่าวๆแล้วกันก็คือว่า หนึ่ง เปลี่ยนเปลี่ยนรถใหม่
อืม
เพื่อประโยชน์ที่ผมเล่าให้ฟัง
อืม
สอง ลดลดภาระหนี้สินนะครับนะครับ สาม ปรับเส้นทาง
อืม
นะครับ สุดท้ายก็คือลดภาระของประชาชน
อืม
นะครับ และก็ลดภาระของขสมกด้วยในในการในการเอาเทคโนโลยีมาใช้แทน
อืม
นะครับ นี่ก็คือเรื่องกรอบกรอบกว้างๆแผนฟื้นฟูกรอบเวลาใช่ไหมฮะคือ
ขอเข้าใจ ค่ะใช่ค่ะในสองพันห้าร้อยคันเนี่ยมันจะได้เต็มประสิทธิภาพจริงๆเมื่อไหร่คะ
โอเค โอเคต้องบอกว่ากรอบเวลาเป็นอย่างนี้ครับ เอ่อ เวลาเรา เวลาเราพูดถึงการส่งมอบรถเนี่ย เราต้องนับตั้งแต่วันเซ็นสัญญา
ค่ะ
ผม ผมให้เวลา สิบแปด เดือนนับตั้งแต่วันเซ็นสัญญา
ค่ะ
เหตุผลที่เป็น สิบแปด เดือนเพราะอะไร เพราะหนึ่งเมื่อกี้พูดแล้วเราต้องประกอบในประเทศ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หก เดือนแรกเนี่ยไม่มีการส่งรถหรอกครับ แต่เป็นแผน
ค่ะ อืม
รถจะเริ่มส่งเมื่อเดือนที่เจ็ด
ค่ะ
ต่อเนื่องไปจนถึงเดือนสุดท้าย
อืม
ทยอยส่ง
ค่ะ
ถ้าเราส่งได้เดือนละสักประมาณ สองสามร้อยคัน สิบสอง เดือนมันก็ประมาณประมาณ สองพันห้าร้อย คันพอดี
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่นี้กรอบใหญ่นะฮะ แต่ถ้ามันดีกว่านี้คือส่งได้ สี่ร้อย มันก็จะสั้นลง
อืม
คิดง่ายๆ ถ้าส่ง สองร้อย คัน สิบสอง เดือนส่งครบ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าส่งได้ สามร้อย คัน ก็ประมาณ เก้า เดือน แต่ถ้าส่งได้
ค่ะ
สี่ร้อย คัน ก็ประมาณ หก เดือน
ค่ะ
นี่คือกรอบแผน มันจะมีอยู่ สอง สอง สาม แนวคือจาก สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย
อืม
อันนี้เป็นแผนนะครับ แต่ผมอยากถามว่าเราอยากเช่าเราอยากเร็วๆว่าอยากได้วันเดือนละ
ค่ะ
สี่ร้อย แต่ถ้าสี่ร้อย
อืม
สัก เจ็ด เดือนมันก็ อ่า หก เดือนมันก็ สองพันสี่ร้อย แล้วก็ใกล้ๆ สองพันห้าร้อย ละถูกไหมครับแต่ถ้าเป็น
อืม
สามร้อย ก็อาจจะต้อง ไป เก้า เดือน
ค่ะ
ทำนองอย่างนี้มันก็จะเป็นแผนในกรอบใหญ่ครับเพราะฉะนั้นสมมุติว่าเราเซ็นสัญญาได้ภายในเดือนกันยา
ค่ะ ค่ะ อืม
รถกลุ่มแรกที่ได้ควรจะเป็นเมษาหกสี่ ถูกไหมครับ
อืมค่ะ
แต่ถ้าเราเซ็นสัญญา รถกลุ่มแรกน่าจะเป็นเมษาหกสี่และอันสุดท้ายอาจจะเป็นตุลาจนถึงธันวา
อืม
ครับผม
อืม
นี่คือกรอบกรอบของการทำรถใหม่ครับ แต่ว่าแผนฟื้นฟูมันไม่ใช่เฉพาะรถใหม่อย่างเดียวครับ มันต้องประกอบองค์ประกอบเยอะ
ค่ะ
เมื่อกี้ที่ผมพูดแล้วไง เรื่องของรถ
อืม
เรื่องของเทคโนโลยีที่จะมาแทนกระเป๋าว่าผู้แทนคน
อืม อืม
ต้องพาด้วยกัน
ค่ะ
เรื่องของหนี้ที่ต้องตัดสินใจ มีการแปลงหนี้ มีการปรับหนี้
ค่ะ
เรื่องของการพอเมื่อถึงกระเป๋าก็ต้องมีเรื่องเงินที่จะ early
ค่ะ
สมัครใจบางส่วนสุดท้ายก็ต้องมาปรับโครงสร้างองค์กรเพื่อให้รองรับกับสิ่งใหม่
อืม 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 ค่ะ
อย่างเงี้ยมันจะต้องต่อเนื่องกันไปครับ
อืม